ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับก็มื้อนี้บ่าวโชคมา อันนี้ครับมาเก็บหน่อไม้ครับพี่น้องพอดี เห็นว่าหน่อไม้ก็น่าจะพอแกงนะครับสำหรับกอนี้ครับ บ่าวโชคก็จะเก็บเลยนะครับแหนง นี่ครับ ได้สิบ่ได้อยู่บ่จะแกงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับ สวยๆครับ แหนงพอดีพอดี สวยๆครับ กะหน่อไม้บ่ทันได้ออกเด้อพี่น้องเด้อกะพี่น้องถามมาหลายนะครับ กะกำลังจะเริ่มนะครับ บ่าวโชคกะมองเห็นแน่แล้วล่ะกะพอมีหน่อสองหน่อนะครับ เริ่มออกมาแล้ว เอาได้บ่พี่น้องนี่เงาๆนี่ เงาๆก็เอาเนาะครับเนาะ อันนี้ครับเติมกันอันนี้ครับเติมกัน อันนี้ครับแหนง ได้ถ้วยหนึงก็เอาพี่น้อง ถ้วยน้อยๆก็ได้นะครับ พอได้กิน ของแซ่บครับ ครับขึ้นมาข้างบนพี่น้อง เราจกจะพาขึ้นเก็บ ไผ่นี่บ่าวโชค หักแค่5 เมตรนะครับ สูงแค่5 เมตรครับ นี่ครับ ก็จะมีแหนงแบบนี้ครับเนี่ย แหนงงามๆครับเนี่ยงามๆเลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง แหนงที่สองครับ โอ้นี่ครับสองเนาะสองแหนงนี่โอเคเลยครับเนี่ย สวยๆครับ นี่ครับพี่น้องโอ้โห สวยงามครับ แหนง ได้ยักซี่หาแหนงเนี่ยกับพ่อแกงแล้วครับถ้วยหนึงได้อยู่ หน่อใหญ่ๆครับ สวยๆ อันนี้ครับ สวยครับผม ครับก็เดี๋ยวบ่าวโชคจะขึ้นไปตัดนะครับก็ได้เงยเลยใส่แว่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวฝุ่นเข้าตา ครับได้อีกสองแหนงพี่น้อง อันนี้ครับ ก็ได้แกงอยู่หรอกครับถ้วยหนึ่งครับผม ขายได้ครับ แต่เราต้องเอาไปช่ำก่อนครับ ต้องเอาไปช่ำก่อน อันนี้ครับ บ่าวโชคก็จะไปช่ำนะครับพี่น้อง นี่ครับได้ทั้งกิ่งไปขายครับพี่น้อง เอาไปช่ำ ครับก็ชำขายได้พี่น้อง ก็ตัดแล้วชำเลยนะครับ ชำไว้ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งรอให้เพิ่นเกิดราก รอให้เกิดรากนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนครึ่งนะครับ อาจจะชำไว้แบบนี้ครับผม โอเคพี่น้อง อันนี้ครับ หนึ่งต้นนะครับ ถ้ารากว่ากันรอดครับพี่น้อง โอเคครับผม ได้ทั้งหน่อไม้ครับ ได้ทั้งหน่อไม้ ได้ทั้งกิ่งนะครับ ได้สองอย่างเลยครับมื้อนี้ ครับ บ่าวโชคก็จะพามาเบิ่งนะครับ หน่อไม้ที่กำลังเกิดนะครับ สำหรับหน่อกิมซุง หน่อกิมซุงนี่เวลาเพิ่นเป็นหน่อนะครับ ปีแรกอาจจะบ่ทันได้ใหญ่นะครับ ปีแรกเนี่ย หน่ออาจจะบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าถ้ามีอายุ 2-3 ปีขึ้นไปนะครับ ลำเพิ่นจะใหญ่ได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับ ต้นแม่จะใหญ่นะครับ นี่ครับ เบิ่งโลดครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กำปั้นผมนี่ นี่ครับ มือผม นี่ตัดออกมานี่เป็นโลนะครับ นี่ครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ประมาณคืบกว่าๆ นี่โลหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะบ่ทันตัดนะครับ ผมจะรอไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เกิดแล้วหนึ่งหน่อนะครับ แต่ก็บ่ทันได้เก็บครับ เอาไว้ก่อน อาทิตย์หน้าก่อนครับ ครับ กับพามาหาหน่อไม้นะครับ มื้อนี้ก็ว่าจะมาตัดหญ้าหม่องนี้แหละครับ นี่ครับ จะมาตัดหญ้าหม่องบริเวณที่มีกอไผ่เนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ไผ่ก็เริ่มแทงหน่อแล้วครับ ข้างโรงเรือนเห็ดนี่แหละครับ เริ่มบอกหน่อแล้วครับ เริ่มมีสัญญาณแล้ว นี่ครับ ถ้าเพิ่นได้ออกหน่อเพิ่นจะออกมาเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ ออกหน่อแล้ว สำหรับไผ่เลี้ยงนะครับ แต่ว่าปีแรกบ่าวโชคจะบ่ทันได้เอานะครับ บ่าวโชคจะเอาไว้ก่อน อันนี้ครับ บ่าวโชคจะมาทำความสะอาดหม่องนี้แหละครับ ตัดหญ้าดึงหญ้าออกจักหน่อย เอาฟางปกนะครับ พอดีไปเห็นแหนงนะครับ แหนงอยู่กอแรกครับ บ่าวโชคเลยไปเก็บก่อน คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคจะไปรับโอปอนะครับ อยู่ที่โรงเรียนครับผม นี่ครับ <laughs> ได้อยู่โอ้นี่ครับอีกแหนงหนึ่งครับเนี่ย ก็แกงอยู่ครับเนี่ย ได้อยู่ดอกถวยนึงครับผม ครับปลูกไว้ก็ดีครับสำหรับไผ่กิมซุ่งนะครับ พี่ๆน้องๆอยากได้ พันธุ์ไปปลูกไว้นะครับผู้ละ2-3ต้นนะครับ บ่ต้องย่านมันหกหรอกครับกลับมาเบิ่งบ่าวโชคนะครับ เบิ่งบ่าวโชคว่าเฮ็ดจังใดนะครับบ่ให้หก กะง่ายๆครับผมบ่ต้องให้สูงนะครับสำหรับไผ่กิมซุ่งนะครับ ลำเพิ่นจะบ่ค่อยตรงนะครับ แต่ว่าลำใหญ่นอใหญ่นะครับ ผู้ใดที่เอาไปปลูกแล้วนะครับ หรือว่าปลูกไผ่กิมซุ่งอยู่นะครับ ก็ถ้าบ่อยากให้สูงนะครับ ยาวจัก7 เมตรนะครับ เขย่าเลยพี่น้องเขย่าเขย่าแล้วก็ให้ปลายหักนะครับ หักคือบ่าวโชคผ้าพี่น้องขึ้นไปนั่นแหละครับ ก็จะอยู่ประมาณ4 เมตร5 เมตรครับผม กะไผ่ก็จะแตกแหนงออกหลายนะครับเฮาก็กินแหนงได้นะครับ กินแหนงก็ได้นอก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่าวโชคนี่ ส่วนมากหักปลายแล้วก็มีแหนงเกิดมาบ่าวโชคจะเอาช่ำนะครับช่ำไปนี่ครับเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ เฮ็ดไปแบบนี้ครับผม จะได้สองอย่างครับกินก็ได้นี่ครับเอาไปกิน อันนี้ช่ำไปขายครับพี่น้องครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนแหละครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวจะไปรับโอปอแล้วครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ได้แล้วครับ ต้นหนึ่งครับผม